สวัสดี วันนี้พามาชมนะครับ น้องเป็ดของเรา วันนี้จะพาท่านมาเก็บไข่เป็ดนะครับ ก็เพื่อจะได้ให้หายสงสัยนะว่าหลายท่านนะครับ ยังมีความคลางแคลงใจว่ามันมีรายได้หรือเปล่ากับการเลี้ยงเป็ดนะครับ ถ้ามันไม่มีรายได้นะครับ ฟาร์มใหญ่ๆเขาจะอยู่ได้ยังไงนะครับ ก็รายได้จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เป็ดที่ท่านเลี้ยงครับ เลี้ยงมากก็รายได้มากนะครับ เลี้ยงน้อยก็รายได้น้อยนะ นี่นะครับ หลุมละ 10 หลุมละ 5 ก็ว่ากันไปนะครับ บางคนก็เลี้ยง 100 ตัว ก็ได้กำไร 100 บาทนะฮะ 200 ตัวก็ 200 บาท 300 ตัวก็ 300 บาทนะครับ ฟาร์มใหญ่ๆที่เขามีทุนนะ ระดับนะครับ เป็นล้านล้าน เป็นล้านเขาก็ได้กำไรเป็นล้านนะครับ แต่อย่างเรานะครับ ก็เปล็กกระปลอกก็นะครับ 100 200 ตัวก็กำไรก็ 200 300 บาทนะครับ ตามจำนวนที่เลี้ยงนั่นแหละครับ ถ้าเลี้ยงเยอะนะก็กำไรเยอะนะครับ การเลี้ยงเป็ด ขึ้นอยู่กับเป็ดที่เราเลี้ยงนะครับ ขึ้นอยู่กับหัวอาหารที่มันกิน ถ้าได้หัวอาหารดีราคาถูกก็ได้กำไรเยอะนะครับ แล้วเป็ดเหมือนกันนะ เป็ดที่เราเอามาเลี้ยงนี่ถ้าได้เป็ดมาในราคาถูก ก็นะครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง ของผมนี่ก็เป็ด 300 ตัวนะครับ บวกอีก 30 330 ก็ไข่วันละ 200 นะครับ 200 กว่านะ ทุกวันก็นะฮะ เริ่มจากไข่วันละ วันแรกก็ 20 30 นะครับ ทุกวันก็แตะมาที่ 240 ฟองแล้วนะครับ 240 ฟองครับ เป็ด 300 กว่าตัวนะ ก็ได้วันละเจ็ดแผงแปดแผงนะครับ ไข่ ก็ท่านเอาไปบวกลบคูณหารเองนะว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะ ลบกับหัวอาหารนะ นี่คือคำตอบนะครับ ท่านใดที่มีความคลางแคลงใจว่าเลี้ยงเป็ดมันมีกำไรเยอะไหมนะ ก็เอาไปบวกลบคูณหารดูนะครับ ถ้าอยู่ไม่ได้และฟาร์มใหญ่เขาก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วครับ รายได้มันมีแน่นอน แต่ว่าจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเป็ดที่ท่านเลี้ยงนั่นเองนะจ๊ะ นะครับ ของผมก็ 240 ฟองนะครับ เมื่อวาน ถือว่าเป็นสถิติที่แตะ
243
แตะ 250 นะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าเป็ด 330 ตัวนี่ก็อยากจะได้สักนะฮะ แปดแผงต่อวันนะครับ
แปดแผงเก้าแผงต่อวัน
แปดแผงเก้าแผงต่อวันก็น่าจะเป็นความฝันอันสูงสุดนะครับ ของคนเลี้ยงนะครับ ก็การเลี้ยงเป็ดนะฮะ เราก็ให้หัวอาหารนะครับ หัวอาหารนี่เป็นอาหารหลักที่เราใช้นะฮะ เลี้ยงเป็ด ก็ใช้ของเจ้าใหญ่นะ แล้วก็มีเสริมนะครับ ก็เป็น ไหนแดงนะที่เลี้ยงไว้ข้างนอกครับไหนแดง เราก็เลี้ยงนะฮะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะ เอาเป็นอาหารเสริมนะครับไหนแดงก็จะมีโปรตีนสูงนะครับทำให้เป็ดชอบ ไหนแดงก็วันละครึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ เอาให้มันกิน เพราะว่าเราเลี้ยงไว้ในทุ่งนาข้างนอกนะครับไหนแดง นี่ครับเห็นแวบๆนะครับ ใต้สแลนนะจะเป็นไหนแดงนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นะฮะทนต่อโรคนะครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงมากครับไหนแดงพันธุ์นี้นะฮะเหมาะกับการเลี้ยงนะฮะโซนอีสานบ้านเรา มันขยายพันธุ์เร็วมากนะครับ ก็ซื้อมา1ครุนะครับ แค่2อาทิตย์นี่ก็โอ้โหนี่แทบจะเต็มนาเลยนะครับ ให้แต่มันมีปุ๋ยนะครับ มันก็มีรากกินปุ๋ยเหมือนกันนะครับ ปุ๋ยชอบของมันก็คือนะปุ๋ย มูลขี้ไก่นี่แหละครับ มูลสัตว์ทุกประเภททุกชนิดนะครับ ขี้หมูขี้วัว นะครับขี้ไก่ใช้ได้หมด นะ วันนี้ก็จะมานับดูนะว่าจะได้ไข่กันกี่ฟองนะครับ เมื่อวานก็นะครับ243นะครับเป็นสถิติที่สูงสุดนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงเป็ดเมื่อเดือน ปีนี้เราเลี้ยงเดือนกุมภาเนาะ วันที่9กุมภา
ตอนเนี้ยมันจะ2 เดือน 3 เดือน ลง นั่นน่ะลง12
นะครับเป็ดจะชอบก็เป็นฟางนะฮะเป็นฟาง นะครับท่านใดที่อยากจะเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็ ควรที่จะมีฟางไว้นะฮะเวลาเขาจะไข่เป็ดก็เหมือนกับผู้หญิงนะครับ ก็เวลาจะไข่เขาจะอายนะต้องหาที่หลบที่ซ่อนนะครับ เพื่อจะไข่ ก็มีฟางให้เขาหลบให้เขาบังนะฮะก็จะชอบฟางกับแกลบนะครับ แกลบก็จะ ออกอุ่นๆนะฮะก็จะชอบไข่ที่มีแกลบอุ่นๆนี่ครับลงไปเล่นน้ำ พอลงไปเล่นน้ำนะฮะเล่นน้ำมีความรู้สึกว่าเล่นน้ำเบื่อหิว ก็จะขึ้นมากินเราก็จะมีหัวอาหารเทไว้รองรับนะครับ ทำให้เป็ดไม่เครียดนะครับ อยากเล่นน้ำก็มีน้ำให้เล่นนะครับ มีน้ำให้เล่นน้ำกินก็ใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์นะ ไม่ใช่น้ำสระนะครับ น้ำสระนี้เราก็สูบไปหานะครับไปใส่ทุ่งนานะครับของเรา ครับอีกสักครู่นะครับ เนี่ยก็เป็นต้นอ้อยที่เอามาปลูกนะครับ มันก็จะกินใบอ้อยนะ เพื่อจะล้างลำคอนะครับ นี่เป็นสูตรที่เด็ดนะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมากินใบอ้อยนะครับ ที่เรา ใบอ้อยมันก็จะมีความสากๆหยาบๆนะครับ มันจะล้างคอเป็ดได้อย่างดีนะครับ เห็นไหมครับ เล่นน้ำเบื่อมันก็จะมาเซ็ตผมแต่งผมด้านนี้นะครับ330ตัว นะครับไข่วันละ240ฟองนะ คิดดูแล้วกันว่าบวกลบคูณหารกำไร เท่าไหร่ ก็คิดเอาเองนะครับผมขอบคุณมากครับ